เอาครับสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะสำหรับลาวพัฒนาของเรานะครับผมในงวดที่ผ่านมานะก็โอ้โหน่าเสียดายมากนะครับเพราะว่าเลขออกเบิ้ลทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ1177นะครับในงวดที่ผ่านมาเนาะนะครับผมในเลขของเขาโอ้โหถ้ามาแบบนี้ก็นะครับเลขของเขามันโบเบิลเนาะนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็คือเป็นชุดนี้เนาะนะครับ ชุดนี้นะครับเลขออกไปที่นี่นะครับเนาะ1177นะครับ1177นี่โอ้โหนะครับ พลาดเลยนะพลาดกระจายเลย นะครับแล้วบานที่นี่นะครับเนาะ สำหรับในงวดนี้นะครับนะ ในงวดที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าพลาดไปเลยนะเพราะว่าเลขออก1177นะครับของเรานะครับเนาะ1177มันมี77อยู่ในชุดเต็มแต่ว่าเลขเด่นของเราตัวนี้มันไม่มี7มันก็เลยไม่ติด7มาเนาะนะครับแล้วบานที่นี่นะครับเนาะตัวที่มาทุกงวดก็คือ4ตัวเลยนะครับ เลข4ตัวนี้มาทุกงวด นะครับมาทุกงวดนะครับ4ตัวนี้แล้วเราจะทำยังไงนะครับ เนาะ นะครับเลข4ตัวนี้นะครับก็คือสูตรที่6นะครับสูตรที่6นี่สูตรนี้นะครับเนาะเดี๋ยวเราสิไปเคลียร์สูตรที่6ในงวดนี้เราจะเคลียร์สูตรที่6นะครับสูตรที่6คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราสิไปที่สูตรที่6นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับ เพราะว่าสูตรที่6นี่มันมาทุกงวด เราสิเคลียร์ในงวดนี้เลยนะครับไปสูตรที่6นะครับ สูตรที่6นะครับ เฮาสิไปที่สูตรที่6นะครับ สูตรที่6สูตรนี้นะครับเดินมาทั้งหมดนี่นะครับเนาะ158 159 60นะครับ160งวดนะครับ เดินมา160งวดนะครับในเลข4ตัวนี้นะครับเนาะ นี่นะครับ4ตัวนี้ นะครับมันก็จะมาทุกงวดนะครับ7มา9มา0มา1และ2กับ4มา8มา9มา4มานะครับ1 1 2 6มา3ตัว นะครับแล้วก็งวดต่อมาเนี่ยก็1 2มา2ตัวนะครับ แล้วก็งวดต่อมาเนี่ยก็2กับ4มา2ตัว งวดล่าสุดเนี่ย8 9 1 3มา1งวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่1 2 4 6 1 2 4 6นะครับงวดนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเคลียร์เลขตัวนี้นะครับ1 2 4 6นะครับ1 2 4 6นะครับ นะครับเนาะนะครับ เดี๋ยวเราสิวางเลขตัวนี้ก่อนนะครับเนาะนะครับนี่ก็คือสูตรที่6นะครับ1 2 4 6นะครับ1 2 4 6นะครับตัวนี้เนาะนะครับแล้วบานที่นี่นะครับเราในเลขตัวนี้เราสิจับเอาตัวเด่นอยู่ในนี้นะครับเราจะเอาตัวเด่นอยู่ในนี้ตัวไหนจะเด่นที่สุดนะครับอยู่ในนี้ นะครับเดี๋ยวเราสิไปที่สูตรที่1 2 3 4 5นะครับ เราสิมาเคลียร์เลขตัวนี้นะครับเพราะว่ามันมาทุกงวดนะครับเอาสิเอาจ่อๆเลยนะครับเอาจ่อๆเลย นะครับ นะครับ สูตรที่1และ2 1และ2นะครับ1และ2เนี่ยนะครับ ในงวดที่ผ่านมานี้นะครับ สูตรที่1นี่หลุดนะครับ สูตรที่2มา7มา7นะครับ งวดนี้ประมวลผลออกมาแล้วสูตรที่1ได้6 7 8 9สูตรที่2ได้6 7 8ชนกัน3ตัวนะครับ6 7 8นะครับ สูตรที่1และ2นะครับ สูตรที่1นะครับ นี่ก็คือสูตรที่1และ2นะครับเอาสิเลนเลขเด่นเลยนะครับ ในงวดนี้เนาะ นะครับ เราจะ ไม่ปล่อยอีกแล้วนะครับ ต่อไปสูตรที่3และ4นะครับ สูตรและ3และ4นะครับ3และ4นะครับ สูตรที่3และ4นะครับ ในสูตรนี้นะครับงวดที่ผ่านมาเนี่ย7มาคู่บนนะครับ1มาคู่ล่าง มันไม่มาคู่กันมา7 7 1 1 1 1 7 7นะครับ แล้วครับแล้วก็สลับงวดนี้นะครับ ประมวลผลออกมาได้7 6 5 4สูตรที่3สูตรที่4ได้1 2 3 4 7 6 5 4 1 2 3 4นะครับ ครับ7 6 5 4 1 2 3 4นี่นะครับ ต่อไป สูตรที่5นะครับ ไปสูตรที่5นะครับ สูตรที่5นี้ก็พีว่าพีบอพีเข้าพีออกนะครับงวดที่ล่าสุดนี่หลุดนะครับสูตร ที่5นะหลุดนะครับ4 5 6นี่หลุดนะครับ งวดนี้ได้6 7 8มาคือเขา6 7 8นะครับ เราจะไปตัวที่ชนนะครับ ตัวนี้เนาะนะครับ ตัวนี้6 7 8 6 7 8นะครับ ตัวนี้มี6 7มี6มี7 6 7เนาะตัวนี้ก็6 7นะครับ6 7นะครับ ตัวนี้มีแต่6ไม่มี7เอาไปแล้วนะครับ ตัวที่1นะครับเนาะตัวที่1นะครับ6 7 6 7นะครับ6 7 6 7ตัวนี้ไม่มี7มีแต่6นะครับ ตัวที่1เนาะ นะครับ ต่อไปนะครับ ตัวที่2 8 8มี1 2 3 1 2 3อยู่นี้ไม่มี8นะครับ1 1มีตัวเดียว2มีตัวเดียว4มี2ตัว4มี2ตัวนะครับ4มี2ตัว เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะได้เลขเด่นนะครับ เราจะได้เลขเด่น2ตัวนะครับ ก็คือ4กับ6ในงวดนี้นะครับ ได้2ตัวเด่นนะครับ นะครับ ถ้ารูดจะได้40คู่นะครับรูดนะครับ รูดเลยครับ เราจะเอา2ตัวนี้มารูดนะครับ รูดเลยนะครับเนาะ นะครับ เท่ากับสีแดงออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ในชุดนี้นะครับ เราจะตีกรอบเลยนะครับเพราะว่าเป็นอย่างที่ นะครับมันจะมีเลขอยู่ตัวเด่นก็คือ2ตัวนี้4กับ6เอามารูดเลยนะครับเนาะ ถ้ารูดแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เลขอยู่ตรงนี้นะครับเนาะอยู่ตรงนี้38คู่นะครับ38คู่นะครับถ้าเรารูดเราจะได้38คู่นะครับ ทำไมมันจึงได้38คู่ เพราะว่ามันมีคู่เบิ้ลอยู่2คู่ก็คือ44แล้วก็66มันก็เลยลดลงไป2คู่เหลือ40เหลือ38นะครับเพราะว่าเลขตัวหนึ่งรูดแล้วจะได้19คู่ นะครับ4ก็ได้19คู่6ก็ได้19คู่ก็2อย่างรวมกันได้38คู่นะครับ จัดไป38คู่นะครับถ้าเราจับแบบนี้นะครับเราจะได้เลขเด่นเพียง2ตัวเท่านั้นนะก็คือ4กับ6นะครับในเลขตัวนี้นะครับนะเพราะว่าเลขชุดนี้นะครับนะเลขชุดนี้ตัวนี้ นะถ้ามันมาชนตัวนี้มันก็จะเป็นตัวเด่นเลย ตัวเด่นเลยนะครับเนาะมันจะเป็นแบบนี้ทุกงวดนะครับเป็นแบบนี้ทุกงวด แล้วก็สำหรับตัวที่เดินนะครับตัวที่เดินมาทุกงวดนะครับในช่วงหลังนี้มาทุกงวดอีกแล้วนะครับก็คือตรงกลางนี้นะครับเราเคยจับให้เพื่อนๆอีกเทียนหนึ่งรอบหนึ่งแล้วนะครับนี่นะครับ ตรงกลางนี้นะครับ นี่นะครับตัวนี้มันก็จะเด่น6นะครับ ถ้าตรงกลางนี้จะเด่น6เลยนะเด่น6จะเด่นไปที่เลข6เพราะว่าเลข6นี่เด่นเลยนะ เด่น6นะเด่น6ตัวนี้ เพราะว่า6นี่ชนมาถึง1 2 6นะครับชนนะ6ชนมาถึงนะครับ1 2นะครับ6แล้วก็3นะ3 4นะครับ1 2 3 4 5 5ตัวนะครับ6ชนมาถึง5ตัวนะครับ ก็จะเด่น6เลยนะครับ6ก็ไปที่แถบ6เลยนะครับ6นะครับไปแถบ6นะครับ เดี๋ยวเขาจะค่อยเอาหลักสิบหลักหน่วยมาจับนะครับแล้วก็แต้มรวมนะครับ หรือเสี่ยวแต้มรวมมาจับเลยก็ได้นะ เอาแต้มรวมมาจับเลยก็ได้นะแต้มรวมสูตรที่2นี่จะเข้าบนล่างนะเข้าบนล่างนี้เราก็จะเอาบนล่างมาคุมนี่ นะครับ ในชุดนี้นะครับ38คู่ นะครับถ้าเพื่อนๆก็จัดไปหมดเลย นะครับแอดก็คิดว่าจะทำอย่างนั้นนะครับ38คู่จัดไปหมดเลยบนล่างนะครับ ต้องถูกเท่านั้นนะครับเนาะนี่ก็คือตัวเด่นในนี่นะครับเลขตัวนี้นะครับมันมาทุกงวดเนี่ยเราเอาไม่อยู่นะเนี่ยนะ มาทุกงวดนะ4ตัวนี้มาทุกงวดถ้าเราจับได้ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย เราเอามารูดนี่ก็ติดเลยนะครับติดเลยนะครับติดเลยนะครับ จากในงวดที่ผ่านมานี่มันก็มา1ใช่ไหม งวดที่ผ่านมานี่มา1นะครับมา1เนี่ยมา1 มา1นะครับ ตัวนี้นะครับ มา1นะครับ นี่ครับเนาะมา1แต่ว่าเลขเด่นของเรานะครับเนาะเลขเด่นของเราเนี่ยมันเด่น6นะครับ1มีอยู่2ตัว1มี2ตัวเนี่ย1ชนมานะครับ นี่นะครับเนาะ แต่ว่าเลขเบิ้ลนะครับเนาะในงวด ในเลขเบิ้ลเนี่ยนะครับ มันก็จะมาบ่อยมากนะครับสำหรับเลขเบิ้ลเนาะ ถ้ามันไม่มาเบิ้ลนะครับ มันก็จะมา17หรือ16เนี่ยนะถ้ามันไม่มาเบิ้ลเนี่ยเข้าไปที่16เนี่ยเนาะมันมา11ซะนะครับ มา1กับ7นะครับ น่าจะเป็น1771ก็ไม่มานะครับ มา1177เลยนะครับ6ไม่มานะครับ แต้มเดียวนะครับ7มานะถ้าเป็น67ก็จะโอเคอยู่นะครับ แต่อันนี้มันเป็น77นะครับไม่มี67นะครับ ในงวดที่ผ่านมาเนาะนะครับ เอานะครับงวดนี้นะครับเนาะเราจับตัวเด่นเอาแบบระบบตัวเด่นนะครับ ระบบตัวเด่นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จับมา2ตัวนี้ก็คือ4กับ6นะครับ4กับ6นะครับ เดี๋ยวเราจะคอยมาเบิ่งหลักหน่วยนะ4กับ6นะครับ เอ้ยมาเบิ่งหลัก10นะครับ ส่วนมากนะครับ เลขตัวนี้นะครับ เลขสูตรพระเอกตัวนี้ มันจะชนหลัก10นะครับ ถ้าชนหลัก10นี่จะมาเลยนะครับ ชนหลัก10นี่ตัวนี้นะครับ ถ้าชนหลัก10เดี๋ยวเราจะคอยไปเบิ่งหลัก10เนาะหลัก10มีตัวใดบ้างนะครับ เลขสูตรที่6นี่นะ เดี๋ยวจะค่อยไปเบิ่งหลัก10เนาะหลัก10ของเราอยู่ที่ไหนไม่รู้นะครับ หลัก10นะครับ นะครับเนาะเดี๋ยวเราจะค่อยมาจับนะคู่เด่นนะครับ แต่ว่าชุดเต็มไปที่38คู่เลยนะครับ38คู่นะครับสำหรับคู่เด่นนะครับงวดนี้นะครับเราจับตัวเด่นมาเลยนะครับ เอาตัวเด่นมาเลยไม่เกี่ยวกับหลักสิบหลักหน่วยแล้วนะครับ เอาจับตัวเด่นมาเลยนะครับ ในสูตรที่6นะครับ มี1 2 4 6 จับ4กับ6มาเลยนะครับส่วนเด่นเนาะนะครับผมเอาในคลิปต่อไปเราจะมาจับตัวเด่นนะครับสำหรับในคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ